เออแกแกว่าเราจะผ่านไหมเนี่ยฉันตื่นเต้นจนมือเย็นหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแกผ่านเชื่อฉันสิดูสิตัวเลขของเราเบอร์ขนาดเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอะอายุเท่าไหร่
เชื่อแกก็ได้ นี่ค่ะ
อ้าวพวกน้องอายุยังไม่ถึงนี่ครับเข้าผับไม่ได้นะครับ
พี่รู้ได้ไงคะ
นั่นสิคะพี่ตรวจดูดีๆแล้วเหรอคะ
อ๋อพี่ใช้เครื่องอ่านบัตรประชาชนพี่ก็เลยรู้ว่าพวกน้องอายุไม่ถึง
เออพี่คะให้พวกหนูเข้าไปเถอะนะคะขอร้องล่ะนะนะ
นะคะพี่ขอเข้าไปหน่อยนะพี่โต๊ะข้างในเขารอพวกหนูอยู่นะขอเข้าไปหน่อย
ไม่ได้จริงๆครับมันผิดกฎหมายครับ
นะคะขอเข้าไปหน่อยนะคะ
ไม่ได้จริงครับผม
นะคะ
ไม่ได้จริงครับ นี่ครับ ACR สาม เก้า U N F เป็นเครื่องอ่านบัตรประชาชน ใช้งานง่าย ขนาดเล็ก พกพาไปไหนก็สะดวก เป็น Type-C ด้วยนะครับ โทรศัพท์ที่เป็น Type-C โหลดโปรแกรมอ่านบัตรมาและใช้งานได้เลย สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ